หมอต่าย ตัวอย่างเคสผ่าฟันคุดครึ่งซี่หรือ coronectomy ค่ะ จากคลิปก่อนที่หมอเคยเล่าเรื่องผ่าฟันคุดครึ่งซี่หรือ coronectomy ให้ฟัง วันนี้หมอมีเคสตัวอย่างมาให้ดูค่ะ เคสนี้เป็นคนไข้เพศชาย เริ่มผ่า coronectomy ตอนอายุ สามสิบ ปีนะคะ คนไข้คนนี้เป็นคนไข้จัดฟันของหมอเองค่ะ เขายังไม่อยากผ่าฟันคุด แต่ว่าตอนนี้ฟันคุดเริ่มขวางการเรียงฟันแล้วค่ะ จากฟิล์มเอ็กซเรย์จะเห็นว่ารากฟันคุดเนี่ยอยู่ใกล้แนวเส้นประสาทมากๆ รากฟันด้านหน้าเนี่ยไม่น่ากังวลเท่าไหร่ค่ะ แต่รากฟันด้านหลังจะเห็นว่ามีเงาดำๆของเส้นประสาทเนี่ยทับผ่านไปบนปลายรากฟันทำให้รากฟันบริเวณนั้นมีความทึบรังสีมากขึ้น ซึ่งตรงกับข้อบ่งชี้ของการทำ coronectomy ค่ะ การทำ coronectomy ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดอาการชาบริเวณฟัน แก้ม แล้วก็คาง หลังจากที่ผ่าฟันคุดที่อยู่ใกล้เส้นประสาทด้านนั้นๆไปค่ะ หลังจากนั้นหมอจึงอธิบายการรักษาพร้อมทั้งข้อดีข้อเสียให้คนไข้ทราบ เมื่อคนไข้โอเคแล้ว หมอก็ทำการผ่าตัดเอาตัวฟันออกไป ปล่อยรากฟันเหลือไว้ค่ะ นี่คือรากฟันที่เหลือไว้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไป สิบ เดือน คนไข้แจ้งว่ามีอาการปวด จึงได้ทำการเอ็กซเรย์พบว่ารากฟันที่เหลืออยู่ถูกดันลอยสูงขึ้นพ้นแนวเส้นประสาทแล้วค่ะ หมอจึงผ่ารากฟันที่เหลือออก ผ่านไป หก เดือนถึงวันถอดเครื่องมือพอดี จากภาพเอ็กซเรย์พบว่าแผลหายปกติดีค่ะ และคนไข้ไม่มีอาการชาใดๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การทำ coronectomy เนี่ยเป็น procedure ที่เทคนิค sensitive มาก และจำเป็นต้องเลือกเคสให้ดีค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกเคสจะทำได้นะคะ ยังไงถ้าใครมีฟันคุดที่อยู่ใกล้เส้นประสาท ลองปรึกษาคุณหมอฟันดูก่อนนะคะ ว่าสามารถทำได้หรือเปล่า ก่อนจบคลิปนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ